สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ และก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวด้วยนะจ๊ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกัน บรรยากาศในกรุงเทพกะสิฝนตกเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกรินพรำๆเกือบทั้งวันเลยนะคะ มีช่วงเช้ามีแดดนิดนึง แต่ว่าอยู่มหาสารคามขออย่าให้ตกนะคะ ขอให้ปลอดฝนเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็นใจทีมงานพี่น้อง ทีมงานตอนเช้าตอนเฮ็ดเวทีก็มีฝนตกลงมาเนาะกะ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่พ่อโจและอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้ไปแสดงงานกลางเว็นพี่น้อง งานท่านรัฐมนตรี เพิ่นจัด เพิ่นจัดเป็นบุญบั้งไฟนะคะ กระทรวง เอ่อ คุณพ่อสุทินคลังแสงเนาะค่ะเนาะ ท่านรัฐมนตรีเพิ่นจัดงาน พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งก็จะไปแทบทุกปี เพราะว่าถ้าบ่ได้ไปงานแบบทั้งวงก็จะไปแบบมินิสองคนพ่อลูก ปีที่แล้วก็ไป ปีนี้ก็ได้วงใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นทีมงานไม่หลับไม่นอนแล้วก็แดนเซอร์ จะเริ่มทยอยกันเข้ามาในบริเวณงานเนาะเพิ่นก็สิมีรถพี่ๆทหารมาช่วยทยอยรับส่งแดนเซอร์ เพราะว่าผู้ลงแต่ละคนนี่ก็สิมีข้าวของพะรุงพะรังเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้เจ้าภาพท่านก็จัดรถให้มาอำนวยความสะดวกพี่น้อง อำนวยความสะดวกอย่างตี เพราะว่ารถบัสเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ มันเป็นขอบบริเวณสองข้างมันก็คือเป็นแบบทุ่งนาน่ะพี่น้อง เป็นทุ่งนาไปเล่นอยู่กลางทุ่งเนาะเพิ่นจัดบุญบั้งไฟงานนี่เพิ่นก็สิมีแบบแข่งเรือนี่แข่งเรือนำแล้วก็มีแข่งมอเตอร์ไซค์บ่แม่บัวเห็นพ่อยาวเพิ่นไปเฮ็ดคลิปอยู่แข่งมอเตอร์ไซค์วิบาก แล้วก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้พี่น้องเพิ่นเว้ามาแม่บัวก็เห็นในบริเวณงานก็คึกคักคึกคื้นพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ไปม่วนไปซื่นกันเนาะที่แน่ๆก็คือบุญบั้งไฟนั่นแหละพี่น้องมีเพิ่นนี่เพิ่นจัดบุญบั้งไฟนำเนาะก็จั่งใดผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งไว้ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยนะคะวันนี้สาวน้อยแสดงเต็มวงใหญ่กลางวันในรอบหลายปีพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็สิเป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะมีพ่อพ่อโจอุ๋งอิ๋งหรือว่าก็จะมีอุ๋งอิ๋งกับพี่ๆหรือว่าจะเป็นรถแห่อีหยังจั่งซี้เนาะเพิ่นสิไปรถแห่รถหยังจั่งซี้แต่ว่าเต็มวงใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอผู้ไกลเพิ่นก็ว่าบ่เคยพ้อพี่น้องบ่พ้อบ่มาอยู่สาวน้อยเจ็ดปีก็บ่เคยพ้อได้เล่นกลางเว็นเนาะมันเป็นอ่าอันนี้มันเป็นงานพิเศษงานของคุณพ่อ พ่อโจเนาะคุณพ่อรัฐมนตรีพ่อโจ เพิ่นเป็นพ่อฮักพ่อกะ พ่อฮักพ่อแพงกันเนาะ พ่อโจเพิ่นก็จะไปทุกปีเลยล่ะค่ะจั่งใดกะ ผู้ใดอยู่ใกล้กะ ดีใจนำเด้อค่ะเด้อได้ไปเบิ่งดนตรีได้ไปเบิ่ง อ่ะณตอนนี้ก็ เริ่มแสดงแล้วพี่น้อง เพจพ่อโจเพิ่นไลฟ์ให้เบิ่งเนาะแม่บัวก็นั่งเบิ่งอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะ นั่งเบิ่งไปนั่งเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็ผู้ใดกะ ผู้ใดอยากเบิ่งหน้าเวทีกะ เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดช่องสาวน้อยช่องพ่อโจก็มีหลายหลายช่อง เพิ่นไปไลฟ์มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะชัดแน่บ่ชัดแน่ก็เลือกเบิ่งเอา แต่ว่าแม่บัวก็นั่งดูช่องพ่อโจ นะคะ แล้วก็ รอวันรอว่าขอเวลาว่าฝนอย่าตกเด้อว่าซั่นดอกเว้ากัน ฝนอย่าตก มากรุงเทพมากทมฝนอย่าตกอีหล่าจะเดินทางมากทมพรุ่งนี้เนาะ มาแสดงที่ โลตัสมินบุรีค่ะ วันที่สิบ วันเสาร์พอดีเด้อพี่น้องไปพบไปพ้อกัน หน้าเวทีนะคะ ไปพบไปพ้อไปเติมพลังบวกกันนะคะ เติมพลังบวกกันไปม่วนไปซื่นกัน แล้วก็เตรียมตัวดูภาพยนตร์คายอ้อนะคะ เบิ่งหนังภาพยนตร์คายอ้อแต่วันที่สิบสี่นี้เราจะมานั่งลุ้นกันว่า อีหล่าเฮาสิได้ขึ้นเวทีไปรับรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดบ่สมกับพ่อแม่พี่น้อง สมกับพ่อพ่อแม่แม่ พี่ๆเพิ่นลุ้นเพิ่นเชียร์เนาะเพิ่นโหวตกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดี ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ ขอให้อีหล่าได้รางวัลเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ ได้ม่วนได้ซื่นกันแล้วก็ได้รางวัลพร้อมก็สิมีความสุขเนาะ เฮาฮักไผเฮาก็เชียร์ผู้นั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อหมอลำเพิ่นเริ่มแสดงแล้ว ใครไม่ได้อยู่ใกล้ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆวนไปในวงหลายๆคนเพิ่นก็ถ่ายคลิปออกมาให้เบิ่งก็พอได้ม่วนได้ซื่นพี่น้อง แต่ก็มื้อวานแม่บัวก็เว้าเรื่องว่าอั่นพ่อโจเพิ่นอยากจัดบุญบั้งไฟว่าซั่นเพิ่นเว้าเนาะถ้าเพิ่นถ้าพ่อโจจัดบุญบั้งไฟวัยรุ่นบ้านแพงสิว่าจั่งใด แม่บัวก็มาลุ้นมาซอยมา ลุ้นอยู่ว่าขอให้จัดจริงๆ ขอให้มีนะคะ เราจะได้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟ ที่บ้านแพงกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ เตรียมตัวสิไป ดูหมอลำ แล้วก็มีเวทีใหญ่อีกเวทีหนึ่งก็คือปิดวงนะคะ ปิดวงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบแปดมิถุนาวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี่เป็นวันเกิดพ่อโจพอดีนะคะ ปิดวงแล้วเพิ่นก็สิได้มีเวลา ไปเดินสาย เดินสายหยังติพี่น้อง เดินสายโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อ พ่อกับลูกเพิ่นก็สิออกงาน โอ้บ่ได้พักได้ผ่อนดอกพี่น้อง ถึงจะเป็นวันหยุดก็ไม่ได้พักได้ผ่อน พ่อโจไม่เคยหยุดนะคะ ถึงอยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คนขยัน แม่บัวก็ได้แต่เบิ่งเพิ่นล่ะกะ เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่นที่เพิ่นสอนเพิ่นสั่ง เพราะว่าแม่แม่บัวก็เป็นลูกศิษย์เป็น JO ทู รุ่นที่สอง เป็นศิษย์ครูโจรุ่นที่สองนะคะ เป็น JO ทู ใกล้สิครบปีแล้วพี่น้องที่แม่บัวไปเป็นลูกศิษย์พ่อโจที่จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้อง เดือนสิงหาคมวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมก็จะครบปีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เฮาก็สิเว้าเรื่องไปเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อกัน ไปลุ้นกันไปไปซอยกันให้มันได้ฮอดพันพันล้าน คำว่าพันล้านมันคือไกลเด้พี่น้อง แต่ว่าแม่บัวว่ามันก็มีโอกาสก็น่าลุ้น เพราะว่าพ่อโจเพิ่นสิเว้ามาเมื่อวานนี้เพิ่นโพสต์มาว่านั่งเบิ่งหนังแล้วน้ำตาสิไหลว่าซั้นบ่ได้อวยบ่ได้หยังแต่ว่าน้ำตาสิไหลก็แฮ่งเฮ็ดให้อยากเบิ่งแฮ่งเฮ็ดให้นับวันเวลารอนะคะ รอวันเดือนนี้ก็มิถุนาเอ้ยเมษพฤษภา มิถุนากรกฎาคมวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ อย่าลืมไปเบิงไปช่วยไปเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปดูภาพยนตร์คายอ้อก็กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวในเด้อค่ะ พอแม่บัวมีกำลังใจในการทำคลิปในเด้อค่ะ ชัย เดอะบัว JO ทู Official สวัสดีจ้า